สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ทุกทุกท่าน คลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนเมษายนนะคะ ชาวราศีกันย์นี่ก็เป็นชาวธาตุดินนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปหญิงสาวพรหมจรรย์นะคะ บุคลิกทั่วๆไปนะคะ ก็จะเป็นคนที่เรียบร้อยอ่อนหวาน แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ชอบที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ก็เป็นคนที่ฉลาดนะคะ แล้วก็มีความจำดี โอเค เราก็นี่ก็เป็นลักษณะทั่วๆไปนะคะ ของอิทธิพลเดือนเกิดนะคะ โอเค เราก็มาเปิดไพ่ดูดูกันนะคะ ว่าเดือนนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวตนนะคะของท่านนะคะ จับได้ไพ่ จับได้ไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ The Sun นี่ก็เป็นไพ่เอ่อเป็นไพ่ ที่ให้ผลดีนะคะ The Sun นี่ก็หมายถึงเอ่อเป็นพระอาทิตย์นะคะ เป็นรูปเป็นรูปเด็กน้อยนะคะ แล้วก็ขี่ม้าขาวก็หมายถึง ถ้าทางด้านจิตใจก็คือเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่ามีแต่เรื่องความยินดีนะคะ บางคนก็ได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนก็อาจจะได้ไปเที่ยวหรือว่าจะได้รับในสิ่งที่ที่เราชอบ หรือว่าในสิ่งที่ทำให้เราเอ่อการงานที่เจริญก้าวหน้ามีการเลื่อนตำแหน่ง ไพ่เป็นนี้ออกมาอยู่ที่ตัวของท่านก็คือลักษณะที่ว่าเรามีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรจิตใจของเราก็จะมีความสุขนะคะ แล้วไพ่อีกใบหนึ่งก็เป็นไพ่เกี่ยวเอ่อสิบคทากลับหัวนะคะ ไพ่คทาเดือนนี้จับได้สามใบคทานี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง หน้าที่การงานนะคะ หรือความรับผิดชอบนะคะ ก็เดือนนี้ก็อาจจะ เรียกไงอาจจะต้องเอ่อมีความรับผิดชอบเยอะหน่อยนะคะแต่ก็ มีความสุขนะคะ กับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือว่าเอ่อมีภาระที่ต้องทำอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ได้เป็นไพ่เอ่อเก้าดาบนะคะ ดาบนี่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอุปสรรคนะคะ ไพ่ดาบที่ได้นี่นะคะ ก็อาจจะหมายถึง ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ความเหนื่อยล้าหรือไม่ก็ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ไพ่กลับหัว ถ้าเป็นไพ่กลับหัวจะหมายถึงการที่ว่าเอ่อเราเราเราค้นหายป่วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วข้างๆไพ่สรุปนี่ก็จะได้ไพ่ Tower นะคะ ไพ่ Tower ก็เป็นเป็นรูปหอคอยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมันก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เพราะว่าไพ่ Tower จับมาได้ถึงสองใบนะคะ ในเดือนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ความอ่อนล้าอ่อนเพลียของร่างกายนะคะ บางทีก็อาจจะหมายถึง พวก หกลื่นหกล้มหรือไม่ก็อุบัติเหตุต่างๆนะคะ การไปพบหมอไปรักไปไปหาหมออย่างนี้นะคะไพ่ Tower นะคะ ในอีกอย่างหนึ่งนะคะมันไม่ได้หมายถึงเกี่ยวกับอุบัติเหตุอย่างเดียวนะคะ มันจะหมายถึงเกี่ยวกับเอ่อการที่เราไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรือว่าการที่เรามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ บ้านนะคะ หรือไม่ก็ที่พักอาศัยหรือว่าการย้ายบ้านย้ายที่ทำงานออกจากงาน มันจะเป็น มันได้สองใบนะคะใบหนึ่งก็กลับหัวอีกใบหนึ่งก็ตั้งตรงนะคะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง บ้านนี่แหละ หรือว่าที่ทำงานนะคะทำเลการค้าพวกฮวงจุ้ยนะคะ การที่ว่าเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านนานๆสำหรับคนที่เอ่อมีมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการไปหาหมอมีไปผ่าตัดหรืออะไรพวกนี้นะคะ แต่ถ้ากดโดยทั่วๆไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกกระดูกและฟันนะคะไปหาหมอทำฟันไปตรวจสุขภาพนะคะก็เป็นไปได้นะคะ เออตัวเดือนนี้นะถึงจะมีความสุขนะก็แต่ว่าเป็นคนที่เออเป็นคนที่คิดแต่เรื่องงานนะคะหรือว่าโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าก็จะยุ่งพอสมควรนะคะ แต่โอเคนะมีไพ่ The Sun มาก็ถือว่าเป็นไพ่ดีๆสำหรับเราแล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องเหนื่อยมากหน่อยนะคะเรื่องนี้ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเหมือนกันนะคะเป็นเพราะว่ามันได้ไพ่ Emperor นี่ส่วนใหญ่ก็เป็น มีภาวะเอ่อมีลักษณะเป็นคนเป็นผู้นำนะคะเป็นผู้นำแล้วก็จะหยิบจับอะไรนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ทำจริงๆจังๆอ่ะเหมือนกับว่ามันก็จะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นมานะคะ เอ่อเราก็มาดูนะคะเอ่อเดือนนี้นี่ก็จะจับไพ่สองใบที่เหมือนกันจับจากสองสำรับนะคะก็จะเป็นไพ่เอ่อ Tower นี่แหละค่ะก็คือ ไพ่ที่ว่า เกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือว่าที่ทำงานนะคะบางคน ก็อาจจะย้ายที่ทำงานหรือออกจากงานนะคะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวมันลงอยู่ที่ตำแหน่งของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายนี่แหละเกี่ยวกับพวก ที่พักอาศัยนะคะ หรือเกี่ยวกับการย้ายย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ ก็ถือว่า มีความสุขในสิ่งที่ทำอยู่แม้ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่อาจจะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะ ก็บางคนก็อาจจะได้ไปเอ่อได้ไปงานฉลองได้ไป มีค่าใช้จ่ายหรือว่า เสียเงินเกี่ยวกับพวกการฉลองการ งานต่างๆนะคะงานมงคล หรือว่า งานงานที่ดีอ่ะพูดถึงได้ไพ่สามถ้วยนะคะ สามถ้วยก็เกี่ยวกับเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับความยินดีอ่ะ ที่ว่าเราจะอาจจะต้องเอ่อเข้าไปมีส่วนร่วมหรือว่ามีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ มีไพ่อีกคู่หนึ่งที่เหมือนกันก็คือไพ่เป็นไพ่ The Star นะคะ อยู่ที่ตำแหน่งของปุตตะนะคะ ไพ่ The Star นี่ก็เป็นไพ่ที่ดีอีกเช่นกันนะคะ มันหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยวางและว่าการได้โชคดีๆนะคะ ถ้าเกิดคนที่ว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่ามีอะไรที่จะเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ รวมถึงหน้าที่การงานการเรียนการศึกษาก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ The Star นะคะ รวมถึงจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะ ที่ว่าเราจะต้องจ่ายออกไปนะคะ ในนี้ก็ไม่มีไพ่ที่เกี่ยวกับ เงินเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไพ่อย่างอื่นก็จะหมายถึงการใช้จ่าย บางทีก็หมายถึงการเอ่อ ห่างจากแฟนของเราหรือว่าเอ่อแยกกันอยู่ ประมาณประมาณนั้นนะคะ คือว่า เอ่อมีเหตุอะไรก็ตามแต่อาจจะไปเที่ยวหรือว่าจะต้องไปทำงานไกลๆนะคะ มีไพ่เดินทางนะคะ เดือนนี้ก็มีไพ่เดินทางก็คือ Temperance นะคะ กับ Death นะคะ Death นี่ก็เป็นอัศวินโครงกระดูกนะคะ นอกจากหมายถึงเรื่องการเดินทางก็หมายถึงการมีแฟนหลายคนด้วยนะไพ่อันเนี้ย แล้วก็ไพ่ Death นี่ก็หมายถึง น่าจะเออส่วนใหญ่มันก็จะหมายถึงคนที่เอ่อ ต้องผ่านความลำบากมาเยอะพอสมควรอะฝ่าฟันอะ ไพ่เออมันมีไพ่อีกอันหนึ่งก็เป็นไพ่แบบ judgment นะคะ เป็นไพ่ judgment กลับหัวนะคะ judgment ก็หมายถึงสิ่งที่ปรากฏเด่นชัดมา ไม่ว่ามีเอ่อ ทำอะไรไปก็จะได้ผลมาเป็นอย่างนั้น มันหมายถึงลักษณะของ เอ่อ คำพิพากษาอะไรพวกนี้นะคะ หรือไม่ก็เกี่ยวกับว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ก็ถ้าด้านดีด้านดีก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ การไปทำบุญอะไรพวกนี้ การไปทำบุญไปบริจาค หรือว่าการเข้าไปไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ทำบุญอะไรพวกนี้นะคะ บางทีก็เกี่ยวกับมันมี Death ด้วยแล้วก็มีไง มี Death ด้วยมี The Moon ด้วยก็อาจจะหมายถึงงานที่ว่างานสำหรับคนที่อาจจะเป็นบรรพบุรุษเราหรือว่า งานขาวดำหรือว่างานบรรพบุรุษที่ว่าญาติญาติญาติที่ว่าเสียไปนานแล้วอะไรพวกนี้นะคะ รวมถึงการทำบุญด้วยนะคะ การ ทำบุญการเข้าถือศีลอะไรพวกนี้เข้าวัดมันมีไพ่ เกี่ยวกับเรื่องการปลีกวิเวกด้วยนะ ก็เกี่ยวกับการปลีกวิเวก ซึ่งว่าเราอาจจะ เรามีความรู้สึกว่าช่วงนี้จะเราอยากจะปลีกวิเวก อยากจะเข้าไปทำบุญ สำหรับบางคนที่มีความรู้สึกว่าถูกกดดันจากสิ่งรอบข้าง หรือว่าอะไรก็ตามแต่ หรือว่าสิ่งที่เราคิดไปเองนะคะ ตอนนี้ก็จะค่อยรู้สึกผ่อนคลายนะคะ มีไพ่แฮงแมนที่ว่าเอ่อกลับหัว ก็ตอนนี้เราก็เริ่มอิสระแล้วจะมีช่วงเวลาที่ว่าเราจะได้ทำอะไรได้เต็มที่นะคะ แต่อาจจะมีความรู้สึกกดดันอยู่อยู่อยู่บ้างพอสมควรนะคะ มีไพ่ Hierophant กลับหัวนะคะ ไพ่ Hierophant กลับหัวก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง หัวหน้าหรือว่าหน้าที่การงานของเรานะคะ การเข้าไปมีส่วนร่วมกับผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ หรือไม่ก็คนที่ว่าเราติดต่องานด้วยนะคะ บางทีก็หมายถึง อ่า เป็นอาจจะเป็นลูกค้าหรือว่าคนที่ว่า เอ่อ เราค่อนข้างจะเกรงใจนะคะ เดือนนี้ก็บางคนก็ ก็จะมีออกนอกลู่นอกทางบ้างนะคะ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ โชคลาภ จับได้ไพ่ The Moon นะคะ The Moon นี่ก็เป็นพระจันทร์นะคะ พระจันทร์มันอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภนะคะ ก็สิ่งที่รอคอยนะคะ สิ่งที่ท่านรอคอยนี่ก็จะสมหวังนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาเป็นว่ากราฟที่ตกค่อยๆดีขึ้นก็แล้วกันนะคะ ก็สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เรารอคอยนะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะ ใจเย็นนิดนึงนะคะ แล้วก็เอ่อ ถ้าคนถ้าคิดอยากจะมีโชคลาภก็สามารถที่จะไปขอพรได้นะคะ อันนี้เป็น มันต้องมีตัวช่วยนะคะ บางคนโชคลาภก็มาจากเอ่อ คู่ครองก็ได้นะคะ เป็นคู่ครองที่ว่า มันเป็นคู่ครองมันมี temperance นะคะ ก็อาจจะมีคนมาชอบนะคะ บางคนก็สมหวังจริงนะคะ มีไพ่ไออัศวินถือถ้วยก็มีคนมาชอบนะคะ ก็ เออก็ สมหวังนะคะสำหรับคนที่มีความรัก บางคนก็อาจจะเป็นความรักที่จะต้อง แอบหน่อยนะคะ หลบหลบซ่อนหน่อยยังไม่ใช่หลบซ่อนสินะ ต้องใช้คำว่ายังไม่เปิดเผย ก็โอเคนะคะ สรุปตามนี้นะคะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพความเหนื่อยล้านะคะ แล้วก็ให้พยายามทำทำดีไหว้พระสวดมนต์นะคะ มีไพ่ Judgment กับไพ่ The Moon มาเนี่ย แล้วท่านก็จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ สำหรับคนที่สายมูนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสจะไปไหว้พระหรือว่าขอพรอะไรได้เยอะทีเดียวนะคะ ส่วนบางคนที่แบบชอบนั่งทำเอ่อเข้าวัดปฏิบัติธรรมก็มีโอกาสที่จะจะ ได้ไปถือศีลนะคะ หรือบางคนที่ก็อาจจะไปทำทำบุญเกี่ยวกับบรรพบุรุษหรือว่า ทำในสิ่งที่ยกระดับจิตใจให้มันสูงขึ้นนะนะ ท่านมีโอกาสที่จะได้ไปอย่างนี้นะคะ ไพ่พระสังฆราชกลับหัวก็บางคนก็อาจจะออกนอกลู่นอกทางไปบ้างนะคะ แต่ก็เป็นลักษณะที่ดีนะคะ เพราะว่าคือถ้าตรงมากเกินไปชาวราศีกันบางคนก็เป็นคนที่เจ้าระเบียบอะไรอย่างเงี้ย การที่ออกนอกลู่นอกทางไปไปบ้างก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขและอาจจะได้ผลดีกลับมานะคะ บางคนก็จะได้มีแฟนด้วย ไพ่ Judgment กับหัวเนี่ย ไพ่อันนี้เป็นไพ่ที่ว่า ให้ระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคิดจะทำเรื่องที่ประมาณว่าถ้าเกิดผิดกฎหมายหรือว่าเอ๊ะเราไม่แน่ใจเนี่ยก็ถ้าทำผิดนี่มันก็จะให้ผลที่ไม่ดีกับตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรอบคอบนะคะ สำหรับคนที่บางคนนะคะ ที่ว่าเราจำเป็นจะต้องเข้ารักษาตัว เอ่อพวกผ่าตัดหรือว่าอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นกระดูกรถฟันหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ไปหาหมอนะคะ ถ้าคนที่จะต้องผ่าตัดใหญ่สมมุตินะคะ ก็ไปไหว้พระก่อนนะคะ จะนำสิ่งที่ดีๆมาให้นะคะ บางคนถ้าฟังไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเราวิตกกังวลนะคะ จริงๆมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคนวิตกกังวลนะคะ เราก็สามารถที่จะนำพวกของมีคมนี่ไปบริจาคได้นะคะ มันก็ช่วยได้ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับตรวจสุขภาพเจาะเลือด หรือว่าเกี่ยวกับคนที่ได้ไปทำบุญนะคะ คือได้ไปเจาะเลือดอะไรพวกนี้ไปบริจาคโลหิต แล้วก็ในเดือนนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แล้วก็เหน็ดเหนื่อยไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ หรือบางครั้งก็เป็นลักษณะเกี่ยวกับว่าเราทำมันมีไพ่สี่คทาคทาก็ความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าครอบครัวนะคะ เออก็เป็นเรื่องฉลองเหมือนกันคล้ายๆกับสามถ้วยเนี่ย แต่ว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเราไปยุ่งกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าเกี่ยวความรักด้วยนะคะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยบกพร่องในอีกด้านหนึ่งไปนะคะ บางคนก็ทำงานมากเกินไปจนกระทั่งลืมครอบครัวนะคะ บางคนก็มีการมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับของสวยๆงามๆเยอะนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความงามหรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยที่ว่าเราจะตกแต่งอะไรให้มันดีขึ้นมานะคะ โอเค ก็จบตามนี้นะคะ ก็ฟังฟังดูก็น่าจะเป็นเรื่องที่มีความสุขมากกว่าเรื่องที่ทำให้เราเหน็ดเหนื่อยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันทุกๆท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็มีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong นะคะ สวัสดีค่ะ